ส่วนมุมมองของนักวิเคราะห์ค่ะ เขาก็ชี้ว่ากำลังจะครบร้อยวันแล้วนะคะ ในการดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐของโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเปรียบเทียบกันกับสมัยแรกนี่เรียกได้ว่ามีความสุดขั้วมากขึ้นเยอะเลยค่ะ โดยแมทธิว ดักเลตค่ะ เป็นผู้สอนวิชาการบริหารจัดการทางการเมืองมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน บอกว่าในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ใกล้จะครบร้อยวันดำรงตำแหน่งสมัยที่สอง ทรัมป์เนี่ยมีความกล้ามากขึ้น สุดโต่งมากขึ้น แล้วก็มุ่งมั่นในการทำตามวาระที่เขาต้องการมานานมากขึ้นค่ะ หลังจากที่ผ่านการถูกสอบสวนหลายปีในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่แนวทางการทำธุรกิจ ไปจนถึงความสัมพันธ์กับรัสเซียทำให้ทรัมป์เนี่ยมุ่งเน้นไปที่การแก้แค้นฝ่ายตรงข้าม ซึ่งทรัมป์ได้ใช้คำสั่งฝ่ายบริหารลงโทษบริษัทกฎหมายที่เข้าร่วมในคดีฟ้องร้องเขา แล้วก็ได้ถอนการคุ้มครองความปลอดภัยจากฝ่ายตรงข้าม โดยความแตกต่างที่สำคัญระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด กับช่วงเริ่มต้นของวาระที่สองของทรัมป์ก็คือการใช้แผนงานโปรเจกต์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นแผนงานนโยบายอนุรักษ์นิยม เก้าร้อย หน้า ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนมีส่วนร่วมในการร่างขึ้นมา และทรัมป์ก็ใช้สำหรับการสั่งฝ่ายบริหารจำนวนมาก เพื่อบังคับใช้ข้อเสนอนี้ด้วยนะคะ
ครับ